ให้พี่นาเดานะอินเดียก็ไม่ทำอะไร นะเพราะว่าถึงแม้จะมีความขัดแย้งกับจีนแต่ว่าอินเดียไม่เปลืองตัว นะฮะ คงจะอยู่เฉยๆอินเดียเนี่ยน่าสนใจนะเป็นประเทศใหญ่มาก แล้วก็ตั้งแต่เกิดสงครามยูเครนเราเห็นบทบาทอินเดียคือ ถามตอนนี้ว่าอยู่ตรงไหนเราไม่รู้นะ ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐนะ นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีเป็นผู้นำคนแรกๆที่ไปเจอโดนัลด์ทรัมป์แต่อินเดียก็ซื้อน้ำมันจากรัสเซีย แล้วอินเดียก็ค้าขายกับจีนถึงแม้ว่าจะมีข้อพิพาทกันบนดินแดนหิมาลัย ให้ทายว่าอินเดียอยู่ตรงไหน อยู่ตรงกลาง <laughs> กรณีไต้หวันพี่นาว่าอินเดียไม่ยุ่งนะฮะ เพราะว่าในทางยุทธศาสตร์เนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรจะต้องนั่นกันแต่ถ้าญี่ปุ่นเนี่ยน่าสนใจ ถ้าสหรัฐจะช่วยไต้หวันแล้วญี่ปุ่นไม่ยอมให้สหรัฐช่วย ก็ลำบากเพราะญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าอยู่ภายใต้ ความมั่นคงของญี่ปุ่นเนี่ยสหรัฐดูแลอยู่ ถึงแม้ญี่ปุ่นไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องไต้หวันน่ะ แต่ก็ขัดสหรัฐไม่ได้หรอกถ้าสหรัฐจะยอม จะเอาเพราะว่าฐานทัพสหรัฐในญี่ปุ่นเยอะมาก คนที่จะอีหลักอีเหลือที่สุดเนี่ยจะเป็นญี่ปุ่นค่ะ นะฮะ